Deity V-Mic D สาม
ตอนนี้นะครับผมก็ได้ใส่ตัวไมค์ shotgun ของ Deity พอเสียบปุ๊บเปิดกล้องใช้งานได้เลยครับ เสียงที่ได้ยินจากตัวไมค์ built-in จากตัวกล้อง Sony ซี วี วัน นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราเสียบไมค์เข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ โฟกัสเสียงได้ดีกว่าตัว built-in แน่นอนนะครับ นี่เลยครับ ยาวสุดแล้วนะ เสียงที่ได้ยินนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นเสียงที่มาจากตัวไมค์ built-in นะครับ ของตัวกล้อง Sony ซี วี วัน นะ
สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีไมค์ shotgun ของทาง Deity นะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ซึ่งรุ่นที่ผมเอามารีวิวแล้วก็ unbox ให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้นะครับ จะเป็นรุ่นนี้เลยครับ Deity V-Mic D สาม นะครับ จะเป็นไมค์ shotgun ที่อุปกรณ์เนี่ยมาให้แบบครบครันพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา unbox แล้วก็ดูเรื่องของสเปค แล้วก็เสียงของเขานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox เจ้าตัว Deity V-Mic D สาม ตัวนี้นะครับ ว่าเขามีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับ ซึ่งในชุดนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็นไมค์ shotgun ที่ราคาเนี่ยไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ สามารถที่จะซื้อใช้งานได้เลย ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้ออกมาทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ เป็น V-Mic D สาม อันนี้คือตัวธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น ดี สาม Pro นะครับ ซึ่งตัวนั้นสามารถที่จะปรับ gain เสียงได้ด้วย แล้วก็มีพอร์ต Type C มาให้ด้วย ก็ในตัวกล่องของเขาเนี่ยก็จะมีตัวไมค์ shotgun นะครับ ที่ใส่ตัว shock mount มาให้เลย แล้วก็มีฟองน้ำกันลมมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ฟองน้ำนะ ซึ่งตัวไมค์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวไมค์ข้างในนะ มาพร้อมกับตัว shock mount นะครับ หรือว่าไอตัวขาจับกันสะเทือนนะครับ เวลาเราวางกับโต๊ะหรือว่าเวลาเราเดินเนี่ยมีแรงสั่นสะเทือนนะครับ มันก็จะไม่เข้าไปในฟุตวิดีโอนะครับ ซึ่งจับมาทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย แล้วก็ไอตัว shock mount ตัวนี้มันสามารถที่จะเลื่อนปรับได้นะครับ อ่า แบบนี้นะ จะติดไว้ทางด้านหน้าหรือว่าจะติดไว้ทางด้านหลังก็ได้ สามารถปรับได้เลยนะครับ มีรางสไลด์ให้อยู่ด้านล่าง แล้วก็ตรงนี้จะมี cold shoe นะครับ เอาไว้เสียบกับตัวหัว hot shoe นะครับ มีเกลียวมาให้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะ แล้วก็อุปกรณ์ที่มีมาให้อีกก็คือแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวที่ใส่เฉพาะกล้องธรรมดาใช่ไหมครับ มันจะเป็น TRRS หรือว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็น สอง ขีดนะครับ แต่ว่าไอ้ตัว ดี สาม ตัวเนี้ยเขาให้สาย สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ สามารถที่จะต่อได้ทั้งกล้อง ดี เอส แอล อาร์ Mirrorless Compact อะไรต่างๆ หรือว่าพวกสมาร์ทโฟนนะครับ สามารถที่จะต่อด้วยสายเส้นนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อสายแยกแล้วนะ มันก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ อันนี้ แล้วก็จะมีตัว ถ่านมาให้เลยนะครับถ่านตัวนี้นะครับอ่ะก็เป็นแบบนี้เลยนะ สาม เอ นะครับหนึ่งก้อน ถ้าเกิดหมดเราก็สามารถที่จะไปหาซื้อได้แบบไม่ยากครับ สาม เอ ก็เป็นถ่านพวกถ่านรีโมทนะครับเป็น หนึ่งจุดห้า โวลต์ตัวนี้ถ้าเกิดตรงนี้สเปคเขาให้มาก็คือสามารถที่จะใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ชั่วโมงต่อ หนึ่ง ก้อนนะครับ ถ้าเกิดเราจะเริ่มใช้งานเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ เราเอาผ้าตัวนี้ออกมาก่อนออกมาอย่างนี้เลย เวลาเราดึงตัวถ่านเนี่ยออกมานะครับ มันจะได้ง่ายนิดนึงก็ใส่ไปเลยครับ แบบนี้ ปึ๊บ อ่ะอันนี้ก็ห่อห่อไว้นะครับ แบบนี้นะ เวลาดึงออกเนี่ยมันก็จะได้ดึงง่ายนะครับ แบบนี้เลยนี่ครับเรียบร้อยตัวฝาเนี่ยก็จะสกรีนคำว่า Deity มาด้วยนะครับ วัสดุของเขาเนี่ยจากการที่สัมผัสคือดีมากครับ แล้วก็ตัว shock mount เนี่ยไม่ได้อ่อนจนเกินไปนะ ผมชอบนะครับ เพราะว่าเออมันมีบางรุ่นที่ตัว shock mount เนี่ยมันนิ่มจนเกินไปนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยหัวมันจะตกแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับลองจับดูแล้วแล้วก็ลองใส่ฟองน้ำดูแล้วนะครับ หัวไม่ตกนะ อยู่ในทรงที่ดีมากๆเลยนะครับ อยู่ในทรงตรงแบบนี้เลย วัสดุทำมาจากอลูมิเนียมก็ค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้ว ใช้งานได้ทนทานยาวนานนะครับ ราคาไม่แพงแถมเป็นประกันศูนย์ไทยด้วยสำหรับตัวไมค์ตัวนี้นะ ด้านหน้าก็จะเป็นไมค์นะครับ ไอตัวนี้การรับเสียงจะเป็นแบบ supercardioid นะครับ supercardioid เป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นแบบรับทางด้านหน้าตรงซะเป็นส่วนหลักนะครับ ส่วนทางด้านหลังเนี่ยก็รับเสียงด้วย แต่ว่าจะเบากว่าทางด้านหน้านะครับ ตัว ไมค์ Deity V-Mic D สาม ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเสียบสายทุกอย่างเข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปิดแบบ manual นะครับ ก็คือเอานิ้วแตะไว้ที่โลโก้เปิดปิดแบบนี้นะครับ ค้างไว้ จนไฟเขียวขึ้นนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดต้องการปิดครับ กดค้างไว้ครับ จนไฟเขียวหายไปนะครับ ก็คือปิดเครื่องเรียบร้อยกับแบบที่สองครับ ก็คือเปิดตัวกล้องนะครับ แค่นี้ครับ ตัวไมค์ของเราก็จะติดขึ้นมาเลยเห็นไหมไฟสีเขียวตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดปิดกล้องครับ ตัวไมค์ก็จะดับเองนะครับ ระบบ Automatic Power On ของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงเจ้าตัวไมค์ shotgun ของ Deity D สาม ตัวนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาฟังเสียงที่มาจากไมค์ Built-in ในตัวกล้อง ซี วี วัน นะครับ ซึ่งอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ออกมาลองไมค์ตัวไมค์ shotgun นะครับ ซึ่งเสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นเสียงที่มาจากตัวไมค์ built-in ที่อยู่ในตัวกล้อง ซี วี วัน นะครับ ระยะที่ถือเนี่ยก็ประมาณเมตรนิดๆนะครับ ใส่ไม้เซลฟี่เข้าไปแบบนี้นะ เสียงถ้าเกิดเราไปเดิน vlog แล้วใส่ไม้เซลฟี่เพื่ออยากได้มุมกว้างๆนะครับ ถ้าเป็นไมค์ built-in เองเลยเนี่ย แล้วไปเจอพวกสถานการณ์แบบนี้นะครับ ที่มีเสียงลมเสียง สภาวะรอบข้างต่างๆ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะก็อาจจะมีเสียงลมเข้ามารบกวนเยอะพอสมควรนะ เพราะว่าตอนนี้เห็นไหมว่ามันมีลมเข้ามาแบบนี้นะครับ เสียงที่ได้ยินก็ประมาณนี้ อันนี้ระยะประมาณ เอ่อเมตรนิดๆนะครับ ใส่ไม้ตัวเซลฟี่เข้าไป แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ตัวไมค์ shotgun ของ Deity มันเลื่อนได้ด้วยนะตัวนี้ นี่ ตัวกล้องมันมันเล็กไง พอตัวกล้องมันเล็กเราก็เลื่อนตรงนี้ก็ได้ ให้มันดูสมดุลกัน สายตัวนี้เสียบเข้าไปที่ตัวกล้องได้เลย โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ใส่ตัวไมค์ shotgun ของ Deity V-Mic นะครับ ตัว ดี สาม นะ ซึ่งเป็น ดี สาม ธรรมดาไม่ใช่ ดี สาม Pro ด้วยนะครับ พอเสียบปุ๊บเปิดกล้องใช้งานได้เลยครับ ฟังก์ชันในตัวของ ดี สาม ตัวนี้นะครับสสำหรับคนขี้ลืมอย่างผมนะดีมากๆเลย เพราะว่าไอตัวไมค์ shotgun บางรุ่นเนี่ยมันจะมีแบบตัวสวิตช์เปิดปิดด้วย ผมเนี่ยลืมเปิดประจำเลย แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับ เปิดกล้องนะครับ ตัวไมค์ก็จะติดขึ้นมาพร้อมกันเลย อันนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่โอเคมากๆเลยนะครับ แล้วเสียงที่ได้ยินอยู่ณตอนนี้นะครับ เป็นสถานการณ์เป็นสภาวะแวดล้อมเดิมนะครับ ก็คือมีเสียงลม มีลมเนี่ยปะทะเข้ามาค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็มีเสียงพวกนกร้องอะไรต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองฟังดู ระยะที่ถือก็เป็นระยะเดิมนะครับ ประมาณเมตรกว่าๆนะ นี่ประมาณนี้เสียงที่ได้ยินนะครับ อ่า อ่า ตอนนี้นะครับผมได้ถอดตัวไมค์ shotgun ออกแล้วนะครับ แล้วก็ระยะเซลฟี่ยังอยู่ระยะเดิมอยู่นะ นี่ครับ ก็จะมีพวกเสียงลมรอบข้างเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ เสียงที่ได้ยินจากตัวไมค์ built-in จากตัวกล้อง Sony ซี วี วัน นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เสียบไมค์เข้าไปครับ นี่ครับ ตอนนี้เราเสียบไมค์เข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ โฟกัสเสียงได้ดีกว่าตัวกล้อง built-in แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบด้วยการยืดไม้เซลฟี่ให้ยาวมากกว่านี้นะครับสำหรับคนที่อยากได้มุมกล้องที่กว้างนะครับ ก็จะยืดไม้เซลฟี่ที่ยาวขึ้นนะ นี่เลยครับ ยาวสุดแล้วนะ เสียงที่ได้ยินนะครับ โฟกัสเสียงโอเคไหมอันนี้คืออยากได้มุมกว้างๆนะครับ ใส่ไม้เซลฟี่ เสียงที่ได้ยินนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วคราวนี้นะครับ ระยะนี้เดี๋ยวผมจะถอดตัวไมค์ shotgun ออก แล้วก็ใช้ตัวไมค์ built-in นะครับ อ่า อันนี้เป็นเสียงที่มาจากตัวไมค์ built-in นะครับ ของตัวกล้อง Sony ซี วี วัน นะครับ ใส่ไม้เซลฟี่เข้าไป ระยะยืนถือนะครับ ก็ระยะประมาณ สอง เมตรได้นะ ถ้าเกิดอย่างนี้นะ นี่วัดจากนี้นะครับ วัดจากปากนะ ก็ประมาณ สอง เมตรจริงๆแหละนะ เสียงที่โฟกัสเป็นยังไงครับ แบบนี้เลยนะ ก็สำหรับคนที่ทำ vlog ทำยูทูบเบอร์ท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะ ก็สามารถที่จะใส่ไมค์ตัวนี้เข้าไปได้เลย เสียบไมค์ทีหนึ่งครับ อ่า เสียบไมค์เข้าไปแล้วครับ เสียบไมค์ shotgun เข้าไปเนี่ย ผมสังเกตว่าไอตัว gain ไมค์กระพริบแบบโฟกัสเสียงได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ อ่า แบบนี้นะ เห็นเลย เวลาใครทำ vlog นะครับ แล้วเปิดตัว gain ไมค์แบบนี้ไว้นะครับ ผมว่า ดูเรื่องของเสียงได้ด้วยนะครับ ชัวร์กว่านะอ่ะอันนี้ครับ
แม่ไปลอง test มาแล้วนะครับ ผมว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับตัวไมค์ Deity V-Mic D3 ตัวนี้นะครับ ก็ราคา สี่พันหนึ่งร้อย บาท แถมเป็นประกันศูนย์ไทย ประกันศูนย์ COB Media นะครับ สบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นแล้วอยากมีไมค์ shotgun เอาไว้ไปทำพวกรายการยูทูบเบอร์ท่องเที่ยวทำ vlog อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำงานได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าเราจะมีตัวไมค์ตัวไหนของทาง Deity มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกติดตามชมครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ